รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
เดี๋ยวก่อน
เปิดรายการแล้ว
เมียตลกเมียพระเอกเข้ารายการอยู่แล้วก็ยังจะกิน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 อยู่นั่นแหละ
คนมันหิวมันก็ต้องกินถูกไหมถ้าอันนี้
ให้เกียรติ
หิวเนี่ยไม่มีแรงทำงานทำไง
สวัสดีคุณผู้ชม
อ่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดี
ค่ะ กลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋าเอากินต่อไปกินต่อไป
ตลาดนี้ไม่รู้เรื่องเลย การทำงานกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
เสียงวุ้นเส้นน้องร้อง ไม่กินหน่อยเหรอ
ก็อยากกินอยู่อ่ะกินขนาดนี้ไม่กลัวอ้วนหรือไง
กลัวสะกดยังไง
นี่กินเยอะกินเยอะไม่กลัวอ้วน
กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัว แต่ถ้าหิวปุ๊บกินปั๊บอิ่มท้องตลอดเวลา อันนั้นกลัวกลัวจะแก่
ฮะ
ใช่
จริงเหรอคะ
อ่ากกินเยอะไม่กลัวอ้วนค่ะ
ลัวแก่
เรื่องการกินนี่แหละ ตอนนี้มีกระแสดังระเบิดระเบ้อไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
มีคุณหมอชาวญี่ปุ่นนี่อ่ะให้ดูหน้าคุณหมอ คุณหมอชาวญี่ปุ่นชื่อนายแพทย์โยชิโนรินะงุโมะ
บอกว่าไงคะ
เอามาบอกว่ายิ่งหิว ยิ่งสุขภาพดี ยิ่งสวย
เขาอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
อันนี้คุณหมออายุ สามสิบหก ปีค่ะ วันเวลาผ่านไป
ค่ะ
คุณหมออายุ ห้าสิบ กว่าค่ะ
เฮ้ย
คนเดียวกันเหรอ
ห้าสิบหก ค่ะ
แสดงว่าหมอคนที่เป็นข่าวเป็นอยู่ตอนนี้ที่บอกว่าปล่อยให้ท้องหิวร้องจอกจอกเนี่ยก็คือหมอคนนี้เลยเหรอ
คนเดียวกันเลยพี่หนิงดู
คนเดียวกัน
จริงเหรอ
ดูอันนี้กับดูอันนี้คือคนเดียวกันเลย
หนิงเคยอ่านเขาบอกว่าหมอคนนี้เนี่ยจะปล่อยให้ท้องร้องเนี่ยแล้วคุณหมอก็จะกินแค่วันละมื้อเดียว จากนั้นก็จะปล่อยให้ท้องตัวเองในหิว เพราะว่ายิ่งหิวยิ่งได้ยินเสียงร้องจอกจอกเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่กระบวนการหนุ่มสาว
กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เชื่อ
ทำไมเฮ้ยอ่านมาจริง ๆ เคยเห็นเคยอ่าน
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะแค่กินข้าววันละมื้อแล้วปล่อยให้หิวเนี่ยจะกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ตกลงมันจริงหรือเปล่าหรือแค่ข่าวลือเปล่า
นี่อย่าว่าแต่เมียไม้เลยสงสัยเลย ดิฉันเนี่ยนะก็สงสัยไปเดินตลาดซอกมุมไหนนะ ชาวบ้านก็สงสัยบอกว่าฝากให้เราเนี่ยมาช่วยหาคำตอบให้หายสงสัยกันสักทีเนอะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะชาวบ้านค่ะ วันนี้เราจัดให้นะคะวันนี้นะคะ เราเชิญคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินเพื่อสุขภาพ เพราะคุณหมอนะคะ ทดลองกินด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาชนะ หก โรคร้ายนะคะ ที่ตัวเองเป็นอยู่ให้หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ โดยไม่ต้องกินยาสักเม็ดเดียวนะคะ ขอเชิญนายแพทย์บุญชัยอิสราพิสิทธิ์ค่ะ
เชิญค่ะ
หมอมาเลย
คุณหมอคะคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนจะไปเรื่องหิวแล้วสวยนะคะ อยากรู้ว่าคุณหมอเคยป่วยเป็นโรคอะไรมาบ้างคะ
ก็เป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบัน
ค่ะ
ก็คือเบาหวาน
อ๋อ
ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ไขมันในเลือดผิดปกติ ตับอักเสบ
มะเร็ง
เลือดข้น
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โรคสุดท้ายคือโรคอ้วน
อุ้ยมีโรคอ้วนด้วยเหรอคะ
คุณหมอเป็นทั้งหมดหกโรค
ครับ
แล้วคุณหมอหายจากไอ้หกโรคสุดโหดนี่ยังไงคะที่บอกว่าไม่กินยาเลยสักเม็ดหนึ่ง
ก็เพราะโรคหกโรคเนี่ยเป็นโรคพฤติกรรม
ค่ะ
โรคพฤติกรรมเราต้องแก้ด้วยพฤติกรรมก็คือมาเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่ โรคพวกนี้ก็หายไปได้
ค่ะ
ทีนี้เหตุที่ปัจจุบันคนอื่นยังเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ถูกมันเป็นยังไง แล้วที่ผิดมันเป็นยังไง เราก็ใช้ชีวิตไปตามที่เราต้องการแล้วเราคิดว่ามันดีแล้วถูกแล้วหรือถูกใจเรา ก็ทำให้โรคพวกนี้ไม่มีโอกาสหาย
คุณหมอบอกคุณหมอเคยเป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะเคยหนักสุดเท่าไหร่คะ
ร้อยสิบกว่าโลครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้แปดสิบกว่า
คุณหมอทำยังไงอะคะ
นี่
แบบได้ลดลง
นี่ไง
ก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การใช้ชีวิต หลักการกินที่สำคัญก็คือกินอาหารที่มนุษย์ควรจะกิน
มีอาหารที่มนุษย์ไม่ควรจะกินด้วย
มีฮะเยอะแยะที่เรากินทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่
ทุกวันเนี่ยเป็นอาหารที่มนุษย์ไม่กิน
จริงเหรอ
หลักของมนุษย์เนี่ยเราเป็นสัตว์กินพืชผักก็มีทั้งผักใบผักกินหัวอะไรพวกนี้ก็พัฒนาอันนี้คือหลักกินเท่าไหร่ก็ได้
และอะไรที่ไม่ควรจะกินคะ
ก็จะมีเรียงลำดับเนี่ยความเป็นพิษ ตั้งแต่เนื้อสัตว์ที่ย่อยยากสุดก็คือพวกเนื้อสัตว์ใหญ่ พวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้ออะไรพวกนี้นะพวกนี้ก็จะอยู่ในลำไส้เราสามวัน แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่ไกลจากตัวมนุษย์มากๆเป็นเนื้อสัตว์น้ำอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณวันหนึ่งเพราะถ้าเรากินเนื้อปลาเนี่ยผลมันก็จะเสียหายน้อยลงนะ
ที่คุณหมอญี่ปุ่นนะงุโมะอะไรเนี่ย ที่บอกว่ากินมื้อเดียวแล้วจะสวยขึ้นสาวขึ้นอะไรเงี้ยมันจริงเหรอคุณหมอคะแล้วเราจะต้องกินยังไงนะกินอะไรบ้างแล้วกิน
ใจเย็นนะคะ ยิ่งคำถามรัวมากๆเลยนะคะเราต้องนั่งคุยกันยาวในเบรกหน้าแล้วถ้าอยากรู้ว่ายิ่งหิวยิ่งสวยกินมื้อเดียวแล้วสุขภาพดีขึ้นจริงหรือเปล่าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
โอเคครับ
เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี